สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ สี่ กันยายน หกเจ็ด กันนะครับท่านผู้ชมครับ แจ้งข่าวสารกันเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ว่าโอกาสที่จะจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนั้น มีค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะครับผม สิ่งสำคัญที่ผมคาดว่าต้องมีการแนะนำในการเตรียมตัวกันในการรับเงินนั้นก็คือจะมีส่วนของพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักที่ผูกกับบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์ให้เรียบร้อยเพื่อรองรับในการใช้เงินกันนะครับ และ ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้เงื่อนไขเดียวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ หรือจะเป็นการจ่ายเข้าในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มผู้พิการให้โดยตรงเลย ทั้งนี้ตอนนี้นะครับที่เราทำได้ก็คือการสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักกับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย และอีกส่วนหนึ่งก็คือการเตรียมบัญชีธนาคารเพื่อรองรับในการรับเงินกันนะครับ ทั้งนี้ท่านผู้ชมกลุ่มเปราะบางจากแหล่งข่าวก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนรอบปัจจุบันก็ประมาณที่ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านคนนะครับก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการประมาณอีก หนึ่ง ล้านคน คาดว่าจะจ่ายให้กับ สอง กลุ่มนี้ก่อน ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องการคาดว่าจะมีการใช้เงินที่มีความจำเป็นในการใช้เงินมากกว่ากลุ่มอื่น อันนี้คือจากการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ในส่วนของการดำเนินการในครั้งนี้นะครับผมทั้งนี้ท่านผู้ชมกลุ่มของประชาชนทั่วไปที่อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ตอนนี้สามารถลงทะเบียน เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่แอปทางรัฐได้อยู่นะครับ กำหนดการยังคงเหมือนเดิมก็คือลงทะเบียนที่แอปทางรัฐได้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นี้เท่านั้นในการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก สิบหก กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไปจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตามกำหนดการเดิม แต่ยังไม่ประกาศ ช่องทางในการลงทะเบียนนะครับ ทั้งนี้ท่านผู้ชม เงื่อนไขทั้งหมดในการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางก่อน หรือว่าการดำเนินการจ่ายให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ จะต้องรอการ ประชุมอนุมัติจากครม.กันก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดภายในอาทิตย์นี้ก็มีข่าวออกมาว่าจะสามารถโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ชุดใหม่ได้ และจะเร่งประชุมครม.ให้เร็วที่สุด แล้วก็คาดว่าเมื่อมีการประกาศแถลงนโยบายรัฐบาล ครั้งแรกของครม.ชุดใหม่ก็จะมีในเรื่องของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้กันด้วยว่าจะสามารถดำเนินการจ่ายได้ทันทีเลยหรือไม่นะครับ หรือจะต้องรอเงื่อนไขบางอย่างหรือเปล่า มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และคาดว่าเงินก้อนแรกที่จะใช้กันก็คือภายในเดือนกันยายน หกเจ็ด นี้ก็คือ ต้องมีการใช้เงินประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทนะครับ แล้วก็ประมาณอีก สองหมื่น กว่าล้านบาทที่รวมกันแล้วประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาทในการจ่ายเงินก้อนแรกภายในเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้จะจ่ายทันหรือไม่ แต่ข้อมูลออกมาว่าจะจ่ายทันแน่นอนและว่าจะเป็นอาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินก็เตรียมการกันไว้ท่านผู้ชม ทั้งคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ทั้งเป็นกลุ่มทั่วไป ถ้ามีมือถือก็แนะนำลงทะเบียนที่แอปทางรัฐไว้รอ ให้ขึ้นสถานะหมายเลขสามไว้รอจะโอเค แล้วก็มีความชัวร์กว่า แต่ถ้าใครไม่มีมือถือเลยก็รอลงทะเบียน สิบหก กันยายนเป็นต้นไป หรืออาจจะเป็นกลุ่มในกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเลย ถ้าเป็นกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะรับผ่านพร้อมเพย์สิบสาม หลักหรือเข้าเป็นวงเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ หรือถ้าเป็นกลุ่มผู้พิการก็จะรับเป็นพร้อมเพย์สิบสาม หลัก หรือเข้าที่บัญชีธนาคารที่รับเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาท ทั้งนี้รอครม.ชุดใหม่อนุมัติหลักเกณฑ์ออกมาอีกทีว่าจะดำเนินการอย่างไรก็ ต้องดำเนินการอย่างไรก็รอการประชุมครม.กันก่อนนะครับ ชุดใหม่รอกันก่อนท่านผู้ชมใจเย็นๆ แล้วก็อย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ลากันไปก่อนคลิปนี้ท่านผู้ชมสู้ๆกันนะครับผม สวัสดีครับ